มาครับ กับบรรยากาศ นาบ่าวพันธุ์ครับ ใส่นอคนไปทางไหนบัดนี้เห็นคนนอบัดนี้
พี่นะครับพี่ครับพี่ครับพี่
โอ้ยตายซื้อบัดนี้
นั่งอยู่นี่คนครับ
<laughs> ไปคนบัดนี้โอ้ อ่ะเต็บเพื่อนๆครับบัดนี้
โอ้
อ่ะเจ้าที่นี่โอ้
สวัสดีครับ
มื่อนี้
เอ็ดดี
เฮ็ดจังไหนเพื่อน
อัน พอดีกะเขากับ ญาติเนาะ
ยัน
ญาติทุกเที่ยแหละเพราะว่ามันเริ่มจ่อเข้ามาแล้วครับ
อืม
อันโลกอันนั้นก็เลยพากันมาอยู่ทงอยู่ทาอยู่แหละครับ
อืม อืม แมน
หาเมนูแซ่บๆกินกันอยู่กลางทงนี่แหละครับ กับมีก็บ่ได้ว่ากันเนาะเมนูจวดจักหน่อยครับ
โอ้ย ว่างไหนเนาะ
มันก็ วิถี บ่าวไทยบ้านอยู่แล้วเนาะมันก็ต้องมีแต่จวดมีแต่กินแหละครับมีกับแก้มมาที่นี่คุยกันถือคว้ากับหาเนื้อจะหากับแก้มครับผม
อืม <laughs> หากับแก้มมาเนี่ย
ต้องขาเสื้อไว้ตลอดเนี่ย
อันนี้เพื่อนกันครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สร้างสู้ครับนี่
เออ
โสดสนิทซิดไส้หนาครับ
โอ้ยเพิ่นมา
จะเก่งน้อยก็ได้ปิดกิจการ
<laughs>
ระบาดมากปิดกิจการอย่างเดียว
เป็นกิจการอย่างเดียว
บ่รับ ไปอยุทงคือกันเด้อแยกไปอยุทงคือกันล่ะ
หน่อยครับนี่
คนเครื่องมือออกไปท้องหน้ามาเดี๋ยวนี้น้ำไปรถ
นี่ อันนี้ก็สนิทเพื่อนครับนี่ <coughs> จวดจวด
จวดจวดครับจวด
ผู้รักผู้ใหญ่เจอวิโน่ครับ
เดี๋ยวบริการเคลื่อนที่พี่ละติดป้ายหน้าบาวพันด้วยว่ะ
นี่แหละครับ
นี่ครับ
นี่แหละครับมันความสุขแล้วครับความสุขแบบ
นาประพัน แมน หาซื้อใส่บ่ได้อีกแล้ว
บ้านๆแบบ โอ้ยมัน จักจะเว้าแบบใดล่ะกันคันคนที่อยู่ในเมืองกรุงเนาะเพิ่นก็คิดฮอดบ้านจังซี่ล่ะเห็นเบิ่งช่อง
นะ
YouTube เบิ่งทีมงานบ่าวไทบ้านจังซี่ก็ นั่นแหละครับ
ถ้าบ่ได้กักตัวก็เบิ่งส่องในเด้อครับเด้อเบิ่งในฝาก
มีโอกาสเนาะ
ติดตามในเด้อครับ
อย่างนี้โอกาสจะแวะมาครับต้อนรับเสมอมาเลย
ต้อนรับเสมอว่าแต่บ่ออกมา พัวพันหากัน <laughs> ย่านที่สุดเลยอย่างนี้คือย่านอันแนวหมู่นี้ล่ะ
เฮาก็อยู่นำทงนำทาอยู่แล้วเนาะเฮาก็บ่ได้ไปอยู่
แมน
ปลอดเชื้อนะแต่ว่า
ปอดเสื้อปอดเสื้อ
คือว่าสายไม้ดูแถวสั่น
ควบคุม
ลงปอดจังเดียวสั่นสายไม้
ฮะ
สายพันธุ์ไม้ลงปอดจังเดียวสั่น
แมนลงปอดอย่างเดียวสายพันธุ์ใหม่
บ่มีอาการลง
ไม่มีอาการ
เดี๋ยวไปหาเมียหน่อยว่าพันก่อน
ปอดจังเดียวเลย
เอาขึ้นหนีไปยังสันบัดนี้ เอาไหนนี่โอ้ มักได้แล้ว
มาให้คนมักเลยให้คน
อันนี้เซฟครับเซฟประจำตำแหน่งโอ้โอ้
อันนี้พ่อครัวดีครับ
โอ้ย ขวยหมดตัวนี้ หาขวาก็ได้
ลังนกเขาเรียกลัง
มาล้างตกว่ะ
หมด
นี่เซฟใส่เป็นคนครัวครับมื่อนี้
สุดยอดของเชฟ
โอ้สุดยอดดีเลย
สวัสดีครับ
โอ้
น่ารักจังเลย
โอ้แมงเข้าปาก อ่ะมาเบิ่งบ่าวพันธุ์มักครับผม อันนี้ย่างเป็ดคือเขาครับผมเพราะว่าอยู่ไฮ่อยู่นาเฮามันบ่มีหยังสิลาบครับ
นี่ครับ
บ่คือยังอยู่ในบ้านในซอง
อันนี้เช็คช่วงล่างเรียบร้อยแล้วด้วยนี่
ฮะ
เช็คช่วงล่างเช็คยังเรียบร้อยเครื่องฟิต
เสกตรงนาง
โอ้เซฟบ่ก้อยไตบ่เซฟ
เต็มที่
รสดี
รถดี
เอาเลย เอาบ่
บ่
เพราะว่าข่อยจะจ้งไว้พุ่มจะเอา บักกัน
โอ้
บักนาวมาอยู่
นี่บักนาวนี่ให้บักนาวหน่อยนึงมีเลยล่ะเพื่อน
นั่นล่ะ
เออ
นี่เพื่อนจะก้อย
ผมเดี๋ยวนาวมาอยู่
นี่ครับเมนูเด็ดเพื่อนมา
โอ้ยเด็ดกระมูเลย
เดี๋ยวเสียด สงสัย
ก้อยไตเป็ดครับ
ก้อยไตเป็ด ช่วงล่างดีว่าสั่นสร้างสู้ว่ารสดีว่าสั่นโอ้
ครับมา
เฮ้ย
ครับผมมีอย่างไรนะครับแค่นี่แหละครับเฮ็ด
อยู่หุ่น
ให้มันหอมๆเหรอครับ หมักย่างหอม
มีในกระแสนั่นครับ
เฮ็ดงานเนาะ
งาน
ว่าเขาอยู่ให้อยู่นา
บ่อ้วนกับพี่
ๆซอกินเกลี้ยงอยู่แล้ว
กินเกลี้ยง
เรื่องเบิดนี่
มันไก่หาซอแล้วครับซุมื้อเนี่ย
10 ซอแล้วบ่
เออมัน89ซอ
โอ้มีกระเทียมหอม
เพิ่มความ
หอมหลายแต่ว่าขาดหอม
โอ้เซนออันนั้นเนาะ อันตีน อันเบาแองเอามาฝากนะ
อันไหน
ใส่น้ำนิดนึงเลยบ่
สีพวกบ่
นี่ครับคือเขาจะมีแล้ว
พริกป่นครับนี่
เอาแบบคมบ่ แบบ
บ่ ทำธรรมดาให้
ดัดแปลงเราเลย
ยัง ใส่พริกบ่
พริกกันเข้าไปทางไหนวะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้แมน
พวกนี้ครับเครื่องครัวครับ
โอ้ ในการอยู่เด้
หอมหอมหอมพริกไทยแล้วครับบัดนี้
นี่ครับ ขาดบ่ได้คือนี่ละ
โอ้
โอ้เอาไว้ได้โดดเลย
โซดา
จ้าจ้า โอ้มีน้ำแข็งแล้วนี่เออ
อ้าว
น้ำแข็งไม่อยู่
อ่ะเดี๋ยวผมขยำก่อนครับประเทศนี้
ขยำขยำ
เอาขอแก้วสองแก้วแม่ปรุงให้น้ำ
กัดไป
น้ำเย็นน้ำเย็น
เป็ดย่างครับมื้อนี้ ย่างแบบ กับแก้มโอ้นี่ครับมีส่วน
น้ำเย็นน้ำเย็นหามเอาเราปอกนะ
โอ้บีไหม
เอาใส่ตรงหัวเลยเหรอ
หัวเลยเซฟ เซฟจะได้หัวใส่นี่บ่
เพิ่นโมมแล้วเพิ่นว่า
เออไว้ก่อนท่าน
เดี๋ยว
โอ้ยอย่าว่าถอดกินหัวเลย
เพิ่นว่าเพิ่นโมมไปเรียบร้อยแล้ว
อมไว้เรียบร้อยเห็นบ่โอ้นี่ครับ พอดีเห็น
เชียงไว้ได้โป่งแก้มมัน
เดี๋ยวฮีท่าบัวไว้ไหน
แมนครับแซ่บที่สุดกับ
แซ่บที่สุด
ตูดงัวโตตูดเป็ด
ตูดเป็ด
มีสดาบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขวด
บอกเรื่องโควิดที่เอาจนตูดงัวอย่างเดียว มักแกน้อย
ไม่ ห้ามเด้องัวสี่
โคขุนเอาอยู่บ่แต่ว่าโควิดบ่เอา
โควิดบ่
โคขุนเอา
มันนั่น มันโควิดกูวางเนาะโควิดบ่นี่แม่
นี่แบ่งกันแบ่งกันนี่ นี่เทียนน้ำแดงบ่ เทียนน้ำปลา
เนี่ยครับ เขาก็จะลืมเกลือนะครับเด้อเกลื ลือ
โอ้แกงไผ่ โอ้น้ำแดง
น้ำแดง
พอแล้ว ตายแล้วดิ
ตายที่น้ำโคกยังไม่กิน
ห่วยน้ำโคกตาน้องใหม่
น้ำโคกตาน้องไหมทำไม
แน่นอนแต่ว่าเอาเขาก็แจ้งว่าสีบ่คือกัน
อ่ะ
สีบ่กันเนาะ
เนี่ย
ทาเบิ่งนะเพื่อน นี่
เอาตอนย่างมันท่าบ่ได้บ่
ทาตอนนี้เลยเขาจะเอาไปย่างตัวยังขั้นอีกเด้
เออแม่นแต่ว่าอันเดียว
ดีครับบีใหญ่อีดีวะ
ไปเมื่อนั้นไฟแจ้งบ่เสร็จ
บังเนี่ย
โอ้แตกเลยเหรอคุณเนี่ย
ฮะโอ้ย
ดีแตก
โอ้ยจวดเลยบัดนี้
ดีครับ
บังเนี่ย โอ้ทาบีครับ หัวทาบี เนี่ยครับบีสดๆครับบีเป็ดนะครับ ทานี่
นี่แหละครับ หันบ่ทานบ่อร่อยเลยครับใส่แต่เกลือซื่อมันต้องมันแผม มีส่วน ยำเข้าไปมันจะ
โอ้นี่
ขมอมลำพร้อมนะ
แมน
นี่ครับเขียวอมลมเลยเบิ่ง ฮะ
ไปข้างเข้าบัดนี้
นะครับ
น้ำหมดแล้ว
โอ้ผินมันแตกนะฮะใส่ถุง
โอ้ไฟ
บ่แพงครับบ่แพง ตัวจะมาขั้นอีกมันสิกับเนื้อไหม
เมื่อเงินใหม่ว่าเจ้าสวย
ไปเอา
การแล้วผมมาให้ขึ้นอย่างนั้นแล้ว ว่าจังหวัดเป็น
มาครับบัดนี้ หัวทาเบียวลงก่อนครับ
นี่ท่าบัว
นี่ทาบัว เพราะทานเขามันอันนี้แล้วมาทานนี่แล้ว
เนี่ย อาจจะรุนแรงนิดนึง
นี่น้ำสิใหม่มองนี้นะเฮ้ย เอาว่า
ไม่ว่าเป็นยัง เป็ดย่างเป็ดครับ
แซ่บเบิดแซ่บอยู่เลยเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
หมูหมากาไก่บ่สูบเป็ดจักอย่าง
หอมหอมหอม
โอ้
หอมแล้วบาดนี่
กินด้วยสดจริงบอกว่าหอมแล้ว
นู่จองขานี่
โอเคได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลย
รอสุกก่อน
รอสุกก่อนเท่านั้น ไพ่ในมักปีก
แม่นบ่
ขาจองจองจอง
โอเคได้ครับ
โอ้มันดีอ่ะแต่ว่าเป็ดตัวนี้ เป็นตะกิน ออกไก่ออกไก่ออกไก่อันตับพวกอันนั้นออกไก่พี่
มันเต็ม
ตับพวกอันมัน นี่ครับย่างเต็มมาเลย
เนื้อเต็มวันนี้
ใส่กันได้ใส่ทั้งนอกเลยตัวนั้น
ตูดเป็ดครับทางนี้
โอ้ได้การครับพี่น้อง
นี่ครับย่างพร้อมกันเลยครับ
งาน บรรยากาศครับมึงไง อยู่ทงไฮทงนาเลยครับนี่
นี่นะครับเป็น FC มากครับผมกับมาเป็นยุพีละ
แมน
หากินกันยุพีละครับ แต่ว่าให้โควิดซ่าก่อนเด้อครับ
แมน
กล้าต้อนรับครับผม
ไอ้ตัวนี้น้อย
โอ้ยเฮา
บอกพันเนี่ยยังเพื่อน
พี่
เฮ็ดยังนี่
สร้างสู้เบิ่งข่อยกินดิบนี่
เฮ็ดยังนี่
เราเลยโคตรจงข่อยเจ็บ
โอ้
ลืมคืนเลย
โอ้ย
ตะวัน
ช่วง
เนี่ย
รับประท่านครับเมื่อกี้
ไปหาหมอเนาะ
ตกใจเบิด
หาขวาวนะ
เหยียบสัมพักครับผม
ว่าเฮ็ดยังนี่
เมนูเด็ดของค่ำคืนนี้ครับผม
เฮ็ดยังนี่
ผมจะกินไตสดครับผม
เออ ไตเป็ดบ่เฮ้ย
ไตเป็ดแม่นไตมันครับผม
โอ้ไตเป็ดไตเป็ด
ไตเป็ดไตเป็ด
นี่ครับบอกพันมาก้อยไตเป็ดว่าท่าน
นี่ครับ
ขันมะนาว
คั้นมะนาวครับผม
กินดิบ
ลองมึงกันนะบาดนี้อ่ะ
เดี๋ยวคอยไปโรงพยาบาลผมแล้ว
สายร้อนว่ายังมาไก่กูด้วยวะท่าน นี่แหละครับเดี๋ยวผมปาดมะนาวกันครับ เดี๋ยวจัง ต่อไป
โอ้ยเนาะ
นี่ครับ
ขันครับผมนี่ขันครับ ขันอย่างไรแสบทั้งนัวนี่
นี่ครับหันก้อยไตอย่าลืมนะครับบักนาวเขาต้อง
เอาได้หลายใส่หลาย
ขั้นแบบ นี่ได้เด้ ไม่มันจะกินแบบ
สมปูสมปุ๋ย
สดๆเลยบ่ได้เด้
นะบ่ได้เลย
มันใบแตกเลยครับ นี่ครับเทแต่มันสีมันเริ่มสีตายแล้วเลย นี่เขาก็คั่นสินะครับ
ขัน
แต่มะนาวกับเกลือแล้วครับเขาต้องคั่นแบบนี้ก่อนเขาจังมะ คั่นเดี๋ยวเขาเคยมาก้อยก็ยังก้อยป่าแล้วครับ
บ่
อุ้ย
นี่
เนื้อแสบด้วยนี่
บอกก็บอกซื้อซะ10 ปีที่แล้วได้กินอยู่
เออกินมื้อนี้แล้ว
นี่ในรอบ10 ปีด้วยนี่
เคยกินบ่เพื่อน
ฮะ บ่
เอาเด้อบัดนี้
บ่
เอา
ครั้งแรกในชีวิตเลย
เออเดี๋ยวลองกินเบิ่งไว้
บอกไป
เอาอีก
แซ่บไปเลยนี่
บ่
แม่
อัน
ก็ดีตัวว่าแซ่บนะ
เขาไปยืนเงี้ยว่าเมื่อกี้บ่ว่ากันได้อเนาะเขาคั่นเลย
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เอาจักใส่ยังแนวบัดนี้
บริต่อเลย
นะ
นี่เดี๋ยวมองต่อเข้าไป
นี่ครับก้อยไต
เจ้าที่เห็น
ก้อยไต
ไตแบบไตเป็ดแบบ สดๆเลยครับแต่ว่าเขาต้อง คั่นเกลือนิดนึงล่ะคั่นมะนาวล่ะครับ ครั้งแรกของหลายๆคนล่ะครับแบบผมกินดูแล้ว เคยเสียตัวครั้งแรกอะมื้อนี้แหละครับไผก็เลย
ฮะ
หมายถึงว่าเคยลอง
โอ้เคยลอง
เคย
ข่อยว่าอาบน้ำเด้อ
ท้อง ท้องเคยได้ไหม
ว่าไปยังผักบัวแห้งเพื่อน
ข่อยว่าท่านอาบน้ำเลย
เฮ้ย กอกน้ำห้องน้ำอุ่นเนี่ย
เออน้ำอุ่นไม่ต้อง
อาบอยู่นี่ก็อุ่นไม่ต้องปรับก็ได้
ไม่ต้องปรับ
โอ้น้ำลายแตกครับขออนุญาตเด้อบาดเทน
เอา นี่ครับ
แก้วหัว
อันนี้กินของแท้นะครับนี่มันธรรมดานะครับนี่ไตเป็ดครับนี่
มันจะเป็น
กลับมาแล้วว่า
เขาย้ำเขาคั่นแล้วมันจะ
จังไดเพื่อน
มันจะ
เป็นเลย
มันจะเละเล็กน้อยครับมันเลยกลมกลมกับเขากับน้ำหมักนาวไหมครับ
เอา
น้ำลายแตก
แซ่บบ่เฮ้ย
ไม่มีคาวครับผม
มันมีคาวอยู่นะ
ข้าวเดียวหมด
เออ
นัวเลย
ถ้าหั่นดีก็คือ เฮาตะไคร่มาหั่นใส่แห้งคัก
บ่เป็นหยังมันหน่อยอย่าไปเฮ็ดหลาย
เอาคุณนายครับ
เอาซิมไปเท่าละคน เอา สู้ เพื่อน
แม่
เอาวันนี่ค่อยไปเท่าละคนไหม
เอานี่บ่
เออ
ฟักเด้อ
ระวังเด้อ
เป็นไงเฮ้ย
ข้าวอีกไหม
มันดีข้าว
โอ้รายการด้วย
รายการบ่
บ่เข้า
เดี๋ยวกินได้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ฮะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
นัวพอดีเห็นบ่
มันเข้มข้นกับอัน
งาม
เฮาไปล้างหนองทรายเฮาล่ะ
โอ้
กินรสกินรส
บ่นัวอย่างไหนเด็บจนขาวเนาะ
นัวพอดีกับอัน
อ่ะ
เล็บขาวเลย
เอา
การันตีได้เลย
การันตีมาเป็นจังไดจังโต้เถียงกัน
ครั้งแรก
เป็นไง
ได้ห้องนะ
โอ้ครั้งแรกไอ้เด็ก รายการเลย
เป็นไงบอกมาตามใจ ตามที่อธิบายมาตามที่กิน นัวละมุนเป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บๆเอียงคือเอื้อมนะว่ากินยังมาได้ทั้งนั้น <laughs> ว่าเงินสมอง อ่ะ
เรื่อยๆเรื่อย
เดี๋ยวให้น้องไม่ซีมึง
เอาหน่อยเลย
ๆมีขนาดนั้น
เอา
มีฟองเดียวเนาะ
มันแม่นไต่สร้างนี่นี่ มัน
มีฟองเดียวเนาะ
แต่นกกระจอกเทศมันได้อยู่
ทำไงนางน้อย
ซ้ำหัวเนาะ
คำใหญ่เลยว่ะ
เป็นไงเซฟเซฟ
จ่ายไปแล้วอันเนี้ย
ต้องให้เมียหน่อยบ่าวพันซิมครับ
ของมักเลยดิพิจารณาหน่อย
โอ้ยเอ้ยไอ้ไม่เพิ่นเคยกินมาแล้ว
โอ้ยแซ่บแล้วแต่คนใส่ผักหอมใส่หยังน้ำนี่
ใส่ตะไคร้
ตะไคร้แบบว่าเฮ็ดเครื่องเทศ
สุดยอดครับ
โอ้สุดยอดครับ เอา
เฮ็ดดิบกับแซ่บเฮ็ด
คุณนายตัวบัดนี่เนี่ย
บ่แล้วเฮาบ่เขากินเบิดอ่ะเอาขอโรงพยาบาลน้ำกัน
เอาไปยังอ่ะ
บ่แล้วแกขี้แตก
กินของไก่
ไก่ขี้แตก
ยังไม่เคยกินครั้งนี้ครั้งแรกกัน
ใกล้แล้วแห้งอันก็เป็นตะกิน
ไปกินของไก่
ตัวหน่อยก็เป็ด
มาล่ะ
ใจมันหน่อย
เพื่อนไม่เอานะ
หน่อยได้ไก่
ครับพี่
แต่ว่าคันไปกินเนี่ยมันสิบ่ได้ใช้ต้มปัญหา
กดตารางกดเลย
นี่บ่เฮ้ย
ให้มันเห็นเท่าได้ไหมล่ะ
คือบ่ล
เอาเวลาคือบ่เดินเพื่อน
คือบ่เห็นล่ะ
เด็ดป่ะ
บ่เด้
ไอ้
กดบ่ถือว่า
มาเฮาบ่ได้สต็อปนะ
บ่ได้สต็อป
โอ้เดินอยู่นั่นเดินอยู่
เดินอยู่
บ่ลงซื่อ
ว่าได้กดแล้วกดแล้ว
เบิ่งกันนะ
นั่นล่ะเออนั่นแหละ
เห็นป่ะตัวแกแงกหาเฮาได้ไหม
เอา
นั่นละเอาขึ้นมานั่นละเออนั่นละ
ยันเบิดก่อนครับผม
พริกสดมีป่ะฮะ
เป็นไงเป็นไง
โรงพยาบาลครับ
เปรี้ยว
ไอ้ลูก โอ้
ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ
แม่นต้องเฮ็ดแบบนี้
มันต้องเปรี้ยวดิ
แม่น
ต้องเปรี้ยวนำเปรี้ยวนำเปรี้ยวน
ถูกต้องแล้ว
เพราะมันต้องขายให้มันสุกขายครับลาบหมูสุกเนี่ยลาบหมูดิบอ่ะ
ไปกินรถ
ทำมาเก่งไง
มันหน่อยโพดตัวนี้โอ้ย
เขายำพังพืชมัน
โอ้
แม่ไตไหม
มันยำมะขาดไหม
ไอ้ดีเจเมื่อดีเจเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
บ่าวพุ่มมาพุ่มเอ้ยบ่าวพุ่มสินั่น
โอ้ดีเจมาแม่ดีเจ
บ่เอาไปถือไปเพิ่นเลย
โอ้ย <coughs> นี่ครับแซ่บนัวครับ
ของดี
ของดี
เลยกินกันว่าสุกคน
ของดีเมืองกาฬสินธุ์กำครับ ดินดำน้ำซุ่ม
ไอ้ดีเจพุ่มครับผม
คำเดียว คำของไง
นี่ครับ กับนักสู้ครับนี่ นี่ครับ กับบรรยากาศครับผม
ทานเพิ่มจักหน่อย
ครับผม กับดีเจภูมิครับ โอ้เซฟมื้อนี้คนเอาทาน <laughs> เมื่อนี้ไปยักสอบแล้วดีเจ ไปยักสอบมื้อนี้
มื้อนี้ 13
โอ้13ครับมื้อนี้เห็นเลย
บ่าวเพิ่นสอบหนึง
สอบหนึงแบ่งเจ้าของนาเพิ่น
ใช่
ก็แบ่งอีก
เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนเจ้าเผาก็หันเจ้าละถุงยางกี่ไร่ เจ้าของเอาให้หันมันเสียจังสี่คือ
เอาวะ
หันบ่คู่กันจังสี่ก็ต้องเอาออก
เอาออก
เอาให้เจ้าเพิ่นเลย
ให้เจ้าเพิ่นเลยครับผม
หันมันเสียสิบ่ยากนะ
ครับ
บ่จักเลยบ่จักยังเลย
ฮะนี่
ถามดูต่อถามดูหมูมีเจ้าของสอบได้ที่เท่าไหร่ถามดูถามมันก็ดู
มื้อนี้มาอยู่ทงนาครับผม มาอยู่ทงไฮ่ทงนาครับ
แล้วก็มีหมูจักคนในห้องเอาความจริงเอา
มีหมูอยู่
ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผม
ใกล้ก่อน
มีโน่ได้ที่เท่าไหร่
เศร้า
เอาบ่ไม่ต้องบอกสิ
โอเคครับ
พอกันไหมครับคลิปหน้าครับผมพอกันไหมครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่า
บ่ถามที่เท่าไหร่
ย่างเป็ด
ย่างเป็ดครับแซ่บๆครับผม